คลิปนี้รีวิวหูฟังยี่ห้อ Philips 3 รุ่นพร้อมกันเลยครับเล็งรุ่นไหนเป็นพิเศษรู้จักรุ่นนี้อยู่แล้วอยากมาดูรีวิวเต็มๆ กดกรอคำโคตรเก่าเลยกด time stamp ข้ามไปยังรุ่นที่คุณอยากดูได้เลยครับ ผมเขียนเวลาเอาไว้ในช่องคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว โดยจุดเด่นจุดขายของทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ มีระบบ ANC หรือว่า Active Noise Cancellation และรวมไปถึงใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Philips Headphone ได้อีกด้วย รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android โดยรุ่นแรกสุดนะครับ จะเริ่มจาก Philips 6000 Series กับรหัสรุ่น 6506 รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นเขาขายอยู่ที่ 2,390 บาทครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธก็จริงนะ แต่ว่ายังรองรับการเชื่อมต่อผ่านสาย mini jack 3.5 มิลลิเมตรอยู่นะ ความยาวอยู่ที่ 1.2 เมตร นี่คือกระเป๋าผ้า ไม่ต้องมีตัวล็อกป๊อกแป๊ก ไม่ต้องรูดซิปให้เสียเวลาครับ เพราะว่าเขาแค่เปิดขึ้นด้านบนแล้วก็ใส่หูฟังเข้าไปได้เลย จริง ๆ แล้วเราสามารถพับเข้าไปแบบนี้ได้ด้วยครับ พอเราใส่หูฟังไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของกระเป๋าก็จะโป่งๆป่องๆมาประมาณนี้นะครับ จุดที่ผมแกะกล่องออกมาแล้วผมว้าวเลย หูฟังหน้าตาแบบนี้แต่ว่ามีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 145 กรัมเท่านั้น ความที่ว่าน้ำหนักเบาแบบนี้เวลาใช้งานจริง ๆ เราจะไม่รู้สึกว่ามันหนักหัวเลยนะครับ และตัวก้านของเขาเนี่ยยังรองรับการปรับขนาดได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ คือยืดออกมาได้ ในเรื่องของงานดีไซน์นะ ความนุ่มความนิ่มอะไรอย่างเงี้ย 20% ของพื้นที่ทั้งหมดก้านด้านซ้ายและก้านด้านขวาเนี่ยจะไม่ได้มีเป็นนวมนุ่มๆให้คุณนะ กรอบด้านนอกนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยจะไม่สามารถทัชได้นะ รูปแบบคำสั่งของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างของตัวหูฟังทั้งหมดเลย ตัว Memory Foam ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้งานไประดับเป็นปีแล้วมันเกิดอาการลอกหรือว่าเกิดอะไรก็ตามแต่นะครับ เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ อีกหนึ่งฟังก์ชันหลักนะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้รองรับการต่อบลูทูธได้พร้อมกัน 2 อุปกรณ์ครับ หากเราเปิดเพลงจากการเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กเอาไว้ ฟังเพลงเพลินๆอยู่ อยู่ดีๆ มีคนโทรเข้ามา เราก็สามารถที่จะรับสายจากการที่เราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ให้เสียเวลา ตัวนี้เขามีไมโครโฟนรับเสียงถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ใส่คุยสนทนาสายเนี่ยเสียงมันก็จะชัดเจนมากขึ้นด้วย เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับว่ารับเสียงด้วยรุ่นนี้เสียงจะเป็นอย่างไร
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ริมถนนจัดๆเลยแหละ <laughs> โอเค คือเราอยากจะมาทดสอบนะว่าตัดเสียงรบกวนได้มากแค่ไหน เดี๋ยวเริ่มจากรุ่นสีดำนี้ก่อนเลยนะครับ คือตอนนี้เองเนี่ยผมก็ได้บันทึกเสียงตอนที่เราคุยสนทนาสายเอาไว้นะครับ เพื่อให้ได้ยินตัวอย่างว่าตอนที่ปลายทางเขาได้ยินเนี่ย มันจะชัดเจนแจ่มแจ้งแค่ไหน โดยที่สถานการณ์หรือว่าสถานที่อาจจะไม่เหมาะสำหรับการคุยโทรศัพท์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเสียงให้คุณตัดสินใจเองได้เลยนะ โดยที่ผมจะไม่ตีกรอบเอาไว้ว่ามันตัดเสียงแล้วดีมากน้อยแค่ไหน ให้คุณลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ
ตอนที่เราฟังเพลงหรือว่าดูหนังอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะมีระบบ ANC หรือว่า Active Noise Cancellation มาให้ด้วยนะครับ เสียงจะเงียบมากๆ ทำให้เราได้ยินเกมเพลงหนังอย่างชัดเจน มีเรื่องของขนาด driver นะครับ มีไซส์อยู่ที่ 32 มิลลิเมตร เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นด้านเสียงกันเลยดีกว่าครับ คือรุ่นนี้เองเนี่ยเหมือนว่าจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับ ดูจากรายชื่ออัปเดตล่าสุดเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่มี list ของรุ่นนี้นะ เอาเป็นว่าในเรื่องการปรับแต่งเสียงหรือว่า EQ เนี่ย ปรับไม่ได้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณฟังเพลงในโหมดปิด ANC นะครับ คุณจะรู้สึกว่ามันโหวงโหวง เสียงกลางมันจะเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับ เสียงมันจะแบบดูป้องแป้งป้องแป้งกลวงกลวงดูกว้างๆดูสะท้อนสะท้อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาต้องการลดย่านเสียงอื่นๆ เพื่อให้เสียงภายนอกเนี่ยมันทะลุเข้ามาในหูฟังได้นะครับ แต่ไม่ได้เป็นการเปิดไมค์จากรอบๆตัวเพื่อให้เราได้ยินนะ ปิด ANC หรือว่าโหมดการตัดเสียงรบกวนตอนฟังเพลงเนี่ย ผมว่าไม่เหมาะเลยครับ เสียงเพลงมันดูไม่เพราะพริ้งสักเท่าไหร่ รายละเอียดบางส่วนมันหายไป คราวนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสเรื่องการฟังเพลงจริง ก็ลองเปิด ANC ดูนะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ยเสียงทุกย่านที่ควรจะได้ยินมันกลับมาครับ และมันชัดเจนด้วย ย่านเสียงแหลมเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้บาดหูครับ ไม่รู้สึกว่าล้นหรือว่าเยอะเกินไป ชัดเจนฉึบฉับดี ย่านเสียงกลางนะครับ แตกต่างจากตอนที่ปิด ANC มากๆเลยแหละ คือมันก็กลับมาอยู่ในระดับที่สมควรของเขานะครับ ได้ยินเสียงกีตาร์คีย์บอร์ดนักร้องอย่างชัดเจน ไม่หายไม่จมไปไหน ส่วนในย่านเสียงเบสเสียงต่ำไม่ได้รู้สึกว่าตึบตับมากนักนะครับ แต่เสียงเบสก็มีให้ได้ยิน ย่านเสียงแหลมให้ไปเลย 8 ครับ กลางให้ไปเลย 8 ครับ เสียงเบสอาจจะอยู่ประมาณสัก 7 ไม่ได้หายไม่ได้จม ฟังแล้วไม่อารมณ์เสีย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นชิ้นงานพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแบบไม่ระมัดระวังหรือพับหูฟังแบบผิดองศา มันก็อาจจะทำให้หักได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบที่น้ำหนักมันเบามากๆ แถมยังพับเก็บได้ด้วยเนี่ย ก็ต้องรุ่นนี้เท่านั้นเลย เรื่องท้ายๆสำหรับหูฟังรุ่นแรกที่จะเล่าให้ฟังคือแบตเตอรี่ในตัวอยู่ที่ 300 มิลลิแอมนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนเนี่ย มันก็อาจจะแบตหมดเร็วหน่อยนะฮะ อยู่ที่ 25 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สนใจระบบตัดเสียงรบกวนเลย คุณจะสามารถใช้นานได้สูงสุด 30 ชั่วโมงครับ หากใครมีเวลาน้อยนะ และต้องการจะชาร์จตัวหูฟัง เพื่อใช้งานต่อแบบเร็วๆเนี่ย คุณชาร์จผ่าน USB Type C ที่เขาให้มา 15 นาที ใช้งานได้นานสุด 2 ชั่วโมงครับ เอาเป็นว่าหูฟังรุ่นแรกทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวยืดเยื้อ โดยที่รุ่นที่ 2 นะครับ เราจะเริ่มจาก Philips 8000 Series รหัสรุ่น 8856 นะครับ รุ่นนี้จุดเด่นคือเน้นใช้งานนานๆ ลืมไปเลยว่าชาร์จตอนไหน เพราะว่าชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย ใช้ได้นานสุดตั้ง 60 ชั่วโมง โอ้โห กับราคาขาย 3,990 บาทนั่นเอง ถุงผ้าที่เขาให้มาเนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นเมื่อกี้นี้นะ คือถ้าเอาให้เทียบอะนะ อันนี้มันดูเป็นรูปเป็นทรงมากกว่า น่าหยิบน่าใช้อะตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าวางอยู่ผมนึกว่าเป็นกางเกงออกกำลังกายของคุณแม่ผมนะเนี่ย <laughs> แอบแซวแอบแซวแต่ข้อดีของเขาคืออะไร ผ้าบางก็จะมีคุณสมบัติที่ไม่สะสมความชื้นไง ถ้าเกิดว่ามันไปเปียกน้ำมาหรือว่ามาโดนฝนสาดใส่อะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็จะแห้งเร็วครับ เวลาที่เราจะเก็บนะครับ ด้วยความที่ว่ารุ่นนี้มันพับไม่ได้นะ มันก็อาจจะมีท่าที่แบบว่าจะต้องสวมลงไปนะครับ แล้วตรงปลายของถุงผ้าเนี่ยเขาจะแยกออกมาเป็น2ข้างแบบนี้ สิ่งถัดมาที่เราจะได้รับนั่นก็คือสายสัญญาณครับ ก็จะมีสาย 3.5 มิลลิเมตรมาให้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้คือมันคนละไซส์เลยเห็นไหมมันคือคนละจุดขายครับด้วยความที่ว่ารุ่นนี้เองเนี่ยไม่ได้ขายความเบาแต่ก็ไม่หนักเกินไปดูจากสเปคก็อยู่ที่ 254 กรัม เวลาที่เราใช้งานจริงแล้วเราก็ ไม่ได้รู้สึกว่าหนักนะ แต่มันก็มีหน่วงๆหัว ซึ่งมาดูกันที่วัสดุงานดีไซน์ ก็คือคล้ายๆกับตำแหน่งเดิมของเมื่อกี้แหละ แต่ว่าพื้นที่ของเขาอะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แตกต่างกับเมื่อกี้นะ ที่จะสัมผัสบริเวณเหนือหัวของเราเท่านั้น แล้วก็ในด้านของความสวยงามนะครับ คือเขาเอาหนังที่เป็นลายๆแบบนี้เนี่ยหุ้มทั้งชิ้นวัสดุนะครับ ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นหนังสัมผัสแบบนี้โอเค แล้วก็ในด้านของการปรับขนาดนะครับ ตัวนี้เองด้านในเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ความทนทานนั้นก็ทนมากขึ้นด้วยนะคือเราสามารถที่จะลูดขึ้นลูดออกอะไรประมาณนี้ได้หลายครั้งมากๆ แล้วก็ไม่ต้องระมัดระวังอะไรสักเท่าไหร่ ไอตัว ear cup ตรงนี้นะครับ สามารถถอดได้ไหม ผมว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็สามารถง้างออกมาถอดได้เปลี่ยนได้สำหรับรุ่นนี้เองนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของไมโครโฟนที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น รุ่นที่แล้วคือ 2 ไมค์รุ่นนี้คือ 4 ไมโครโฟนครับ ซึ่งตำแหน่งของไมโครโฟนนะครับ เอาเฉพาะส่วนที่มองเห็นก็จะเป็นฝาหลังของตัวหูฟังทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะครับ ส่วนอีก 2 ตำแหน่งเนี่ยเหมือนว่าเขาจะซ่อนเอาไว้นะครับ เพราะว่าบริเวณตรงปุ่มตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีรูไมค์เอาให้เราได้เห็นชัดเจนสักเท่าไหร่ ตอนที่เราคุยสนทนาสายมันก็จะชัดขึ้น แล้วชัดแค่ไหนล่ะ ลองไปฟังเสียงตัวอย่างกันครับ
โอเค แล้วตอนนี้นะครับก็มาถึงการทดสอบ เสียงสนทนาสายของรุ่นสีน้ำเงินแล้วนะครับ เป็นรุ่นที่ 2 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมีไมโครโฟนตั้ง 4 ตัวเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าการตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ การตัดเสียงรบกวนในที่นี้เนี่ยคือเสียงที่ปลายสายเขาจะได้ยินนะครับ เวลาเราคุยโทรศัพท์ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องชัดเจนมากขึ้น แต่ว่ารุ่นนี้มีข้อดีตรงที่ว่ามี ANC ในตัวเองด้วย ตอนที่เราคุยโทรศัพท์อ่ะเขาก็จะตัดเสียงรบกวนที่เข้าไปในรูหูของเราอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ในสถานการณ์เดียวกันครับ ก็คือนี่เลย ริมถนนจัดๆรถวิ่งไปวิ่งมา เสียงชัดปะล่ะ
สำหรับใครที่ซีเรียสด้านเสียงนะครับ เรามาฟัง part นี้กัน ตัวนี้เนี่ยเขารองรับ Hi-Res Audio นะครับ ชัดทุกย่านไม่มีอะไรขาดหาย ไม่ถูกบีบอัด แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี driver ขนาดใหญ่เลยทีเดียวแหละ ตามสเปคบอกว่า 40 มิลลิเมตรรองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันอย่างที่กล่าวเอาไว้ มีการปรับแต่ง EQ ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นด้านเสียงกันเลยดีกว่า ก็จะมี 4 preset ด้วยกันนะครับ preset ที่เน้นเสียงเบส เน้นเสียงแหลม เน้น powerful เน้นเสียงร้องอะไรประมาณนี้ กดปรับไปปรับมาแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า preset เสียงที่โรงงานตั้งค่าให้เนี่ย มันทำให้เพลงของเรานั้นเพี้ยนไปไกลเลยครับ ปรับ EQ bass เป็นหลักเนี่ย มันก็ทุ้มเกินไปครับ รู้สึกว่าบวม ฟังแล้วอึดอัด มันเยอะไปอ่ะ และพอปรับเป็น preset เสียงแหลมนะครับ กลายเป็นว่าย่านเสียงกลางเนี่ยพุ่งมาก คราวนี้พอปรับ EQ ที่เน้นเสียงร้องจริง ๆ กลายเป็นว่าเอ้าเสียงแหลมน่ะพุ่งขึ้นมาเฉยเลย เหมือนมันสลับกันน่ะ และก็ preset สุดท้ายกับ powerful จริงๆ preset นี้เนี่ยมันจะต้องแบบว่าเด่นทุกย่านเลย แหลมก็เด่นกลางก็เด่นเบสก็เด่น แต่ในความเป็นจริงแล้วผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ขนาดนั้นนะครับ คราวนี้ผมก็เลยลองกดโหมด custom ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะมีเป็น 5 ย่านเสียงหลักมาตรฐานนะครับ ผมก็เลยลองปรับตามที่หูผมชอบนะ กลายเป็นว่าทุกย่านเสียงมันสมดุลกันแล้วครับแหลมก็แหลมแบบชัดเจน กลางก็ไม่เด่นจนเกินไปไม่โหวงเหวง เสียงเบสก็มาเป็นลูกเป็นคลื่นนะครับ ได้ยินชัดแล้วก็รู้สึกไม่อึดอัดด้วย โดยรวมๆแล้วตัวนี้พอปรับได้ก็รู้สึกสดชื่นมากขึ้น และนอกเหนือจากการตัดเสียงรบกวนตอนที่เราฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคนเดินมาคุยกับคุณ อาจจะคุยงานหรือว่าคุยธุระแค่แป๊บเดียวสัก10วิ20วิอะไรอย่างเงี้ย เราคงขี้เกียจจะถอดหูฟัง เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ที่เป็นการเปลี่ยนโหมดกดค้างเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการรับเสียงภายนอกเข้ามาทำให้เราได้ยินด้วยว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่จำนวนวินาทีเนี่ยไม่ได้กำหนดเอาไว้นะ คือเราอยากจะได้ยินกี่วินาทีก็ค้างเอาไว้ก่อน แล้วเมื่อไหร่เราจะเลิกได้ยินเสียงรอบข้างเราก็ปล่อยปุ่มแค่นั้นเอง เป็นการยกเลิกระบบตัดเสียงรบกวนชั่วคราวเมื่อเรากดปุ่มค้างไว้นั่นเอง ตอนแรกผมเดาว่าก็คงจะราคาทะลุ 5-6 พันใช่ไหม Philips 6000 series 8000 series ไอ้เลขรุ่นตรงนั้นนะมันคือราคาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นชื่อที่เขาตั้งมาเฉยๆอะที่ผมโปรยเอาไว้ว่ารุ่นนี้ใช้งานนานจนลืมเลยว่าชาร์จเมื่อไหร่ ตามสเปคของเขาเนี่ยเขาให้แบตมาอยู่ที่ 1,000 มิลลิแอมแค่ 1,000 มิลลิแอมเนี่ยคุณก็สามารถใช้ได้นานสุด 60 ชั่วโมง ตอนที่คุณปิด ANC หรือว่าระบบตัดเสียงรบกวนแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบเปิดระบบตัดเสียงรบกวน ก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลือเพียงแค่ 55 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาน้อย ชาร์จเพียงแค่ 10 นาที ใช้งานได้นานถึง 2.5 ชั่วโมง เอาเป็นว่าทุกอย่างครบถ้วนรุ่นนี้ผมชอบสุดเลย ตัวสุดท้ายเนี่ยต้องเจ๋งต้องเด่นต้องเวอร์แล้วนะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสีไหนครับเขาขายเท่ากัน เราอยู่กับ Philips 3000 Series กับรหัสรุ่น 3508 นะครับ รุ่นนี้เองเนี่ยราคาขาย 2,590 บาท อย่างยกตัวอย่างครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องเนี่ยก็คือครบถ้วนเลยไม่ได้มีอะไรตัดหายไปนะครับ เริ่มตั้งแต่นี่เลย สายชาร์จที่เป็น USB Type C เนี่ย ซึ่งในด้านของสายชาร์จนะครับ มันจะเป็นสีเดียวกับเคสที่เราเลือกเอาไว้ ยกตัวอย่างอันนี้คือเคสสี เทาหรือดำเนี่ย กับอีกอันนึงนะที่เป็นเคสสีขาว สายชาร์จก็จะเป็นสีขาวครับ และลำดับถัดมานะครับ เราจะได้เป็นตัว ear tip นะครับ หรือว่าจุกเปลี่ยนขนาดหูฟัง ซึ่งโรงงานเนี่ยจะให้มาทั้งหมด 3 ไซส์นะครับ โดยที่ผมรวมกับไซส์ที่อยู่ในเคสชาร์จเอาไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เจ้าตัวเคสชาร์จนะครับ พื้นที่ด้านบนของฝาของเขาเนี่ยจะมีโลโก้ Philips ให้เห็นได้เด่นชัดมากๆ โดยแบ่งออกมาเป็น2 texture นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นผิวด้าน ฝั่งหนึ่งเป็นผิวมันเงา ฝั่งสีขาวก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ คือเงากับด้านผสมกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราพลิกมาดูที่บริเวณรอบเครื่อง ก็จะกลายเป็นว่าเป็นผิวด้านทั้งหมดนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูชาร์จ USB Type C ด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นตัวอักษรเขียนไว้เฉยๆนะ แต่เขาไม่ได้รองรับการชาร์จไร้สาย ตัวหูฟังเลยครับ มีไซส์ที่เล็กมินิมากๆ เหมือนว่าเขาจะไปตัดไอตัวก้านตรงนี้ให้สั้นลง แต่ขนาดตรงนี้ยังเท่าเดิมนะครับชวิงโอ้โห สีนี้สวยดีว่ะ คือมันก็ทรงสปอร์ตมากขึ้นนะ ตัว driver เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรซึ่งเพียงพอสำหรับการขับพลังเสียงทุกย่าน ให้มันครบถ้วน ให้มันเด่น ให้มันชัดเจน สำหรับเรื่องเสียงจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะ เขามีแอปพลิเคชัน Philips Headphone เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นปรับแต่งเสียงได้ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าความคิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าพูดแล้วจะหาว่าเชียร์เกินไปปะเสียงแบบดีสุดอะตัวเนี้ยให้คะแนนความคมชัด preset ที่เขาให้มาในแอปอะทุกอันน่ะใช้งานได้จริง เมื่อกี้ให้มาแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบในสิ่งที่เขาตั้งมาจากโรงงานเลย แล้ว custom เองเพราะกว่า แต่รุ่นเนี้ย custom เองแล้วแย่กว่า <laughs> ไม่เคยเจอ คือสังเกตจากกราฟที่ผมปรับอะจะเห็นว่า 5 ย่านเสียงที่ปรับไป แหลมเนี่ยผมค่อนข้างจะดันขึ้นไปเยอะหน่อยนะครับ กลางกับเสียงต่ำเสียงเบสเนี่ยผมแทบจะกดลงมาแทบจะหมดแล้วอะผมแนะนำครับรุ่นนี้ซื้อไปไม่ต้อง custom เอง ใช้ preset ที่เขาให้มาจากโรงงาน มี 4 รูปแบบเหมือนเดิมเบสเสียงแหลม เสียงร้องแล้วก็ powerful คือปรับแล้วปิดตารู้เลยว่ามันคือ preset อะไร เริ่มตั้งแต่ preset เสียงเบสครับ ขึ้นมาชัดเป็นลูกเลยอะเสียงเบสก็ชัด เสียงเบส dump ก็ชัด ทุกอย่างมันดูโอเคแหละ เสียงแหลมไม่ได้หายเกินไป เน้นเบสจริงๆอ่ะคราวนี้ถัดมาเป็นเน้นย่านเสียงแหลม เสียงแหลมมันจะเด่นขึ้นมาชัดเจนมาก ถ้าเทียบเป็นคะแนนก็ประมาณ 9 กลางกับเบสเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก 7 ฟังอะไรที่มันมีความใสกังวาน มีความแหลมคมอะไรประมาณนี้แต่ไม่บาดหู อันต่อมาเป็น preset vocal หรือว่าเด่นเสียงร้อง มันไปเด่นกีตาร์ที่เป็น power chord เป็นกีตาร์โซโล่ รวมไปถึงเป็นพวกคีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้แล้วก็เสียงร้องก็เด่นขึ้นมาด้วย ถ้าเทียบเป็นคะแนนก็ย่านเสียงกลางประมาณสัก 8 แล้วแหลมกับเบสอยู่ประมาณสัก 7 อะไรประมาณนี้คือไล่กันเลย 7 กับ 8 อะไรประมาณนี้ ปิดท้ายด้วย powerful ครับ powerful เนี่ยเป็น preset ที่ถ้าเป็นผมเองผมจะชอบปรับมาที่ preset นี้เพื่อฟังเพลง เพราะว่าอันเนี้ยเด่นทุกย่านจริงๆ ไม่กลบกันแหลมกลางเบสครบถ้วนทั้งหมด ฟังสบายๆ ฟังได้ยาวๆ ด้วยความที่ว่าหูฟังตัวนี้เองนะครับ วิธีการสั่งคำสั่งเนี่ยจะเป็นการ touch บริเวณโลโก้พอดีเป๊ะเลยนะ กด 1 ครั้งกด 2 ครั้งอะไรก็ว่ากันไป คือเขาจะมีด้วยกัน 2 ตัวเลือกนะครับ ก็คือเปิด ANC กับรับเสียงภายนอก แต่ว่าเราสามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะ ก็จะมีการปรับความเข้มของการตัดเสียงรบกวนนะครับ เอามากน้อยแค่ไหนตามใจเลย ใครจะเลือกเป็นรูปแบบ Adaptive ก็ได้ครับ คือเขาจะปรับด้วยตัวของเขาเองอัตโนมัติเลย จากที่เราได้ใส่หูฟังทั้ง 3 รุ่นมา ซึ่งมีระบบ ANC หรือว่าตัดเสียงรบกวนทั้งหมดเนี่ย รุ่นนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีที่สุด แทบไม่ได้ยินอะไรข้างนอกเลยครับ ถ้าใครจะต้องขึ้นเครื่องบินเดินทางบ่อยๆ อยู่บนรถบ่อยๆ นานๆเนี่ยรุ่นนี้ควรมีมากๆครับ แต่คราวนี้เขาก็ยังมีอีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ก็คือโหมดในการรับเสียงรอบตัวเนี่ยเข้ามาในหู เราสามารถที่จะปรับความเข้มความดังได้เหมือนกันครับ แต่เขาจะมีโหมดย่อยออกมาครับ สิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า voice focus มันเป็นการบีบอัดเสียงสิ่งที่เรากำลังจะได้ยิน ใครที่มาคุยกับเราเนี่ยเสียงของเขามันจะมาเฉพาะเสียงกลางเท่านั้น คือย่านเสียงต่ำย่านเสียงแหลมเนี่ยถูกตัดหายไป
โอเค และนี่ก็คือรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นหูฟัง In-ear นะ โดยที่รุ่นนี้ก็จะจำลองในสถานการณ์เดียวกันครับ อยู่ริมถนนจัดๆเลยแล้วเดี๋ยวให้มาฟังกันว่าการตัดเสียงรบกวนเป็นอย่างไร ซึ่งจากที่ผมได้ฟังตัวอย่างแล้วล่ะก็นะ คือรุ่นนี้ตัดเสียงรบกวนได้กริบสุดเลยอะคือปลายทางอ่ะจะได้ยินเฉพาะเสียงพูดเท่านั้นเลย ชัดเจนแจ่มแจ้งที่สุดต้องรุ่นนี้แหละ
รวมถึงครับถ้าเกิดว่าคุณใส่หูฟังหน้าตาแบบนี้ในยี่ห้ออื่นๆในรุ่นอื่นๆคุณอาจจะไม่ชอบการแตะสัมผัสเพราะว่ามันลั่นง่ายบางทีเผลอไปโดนแล้วมันก็ข้ามเพลงเปลี่ยนเพลงลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถปิดคำสั่ง Touch Control ได้ครับพอเลือกไอ้คำสั่งนี้เวลาเราแตะอะไรไปก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับรุ่นนี้พิเศษหน่อยครับมีระบบการลด latency หรือว่า game mode นั่นแหละจะให้เสียงเกมกับภาพเนี่ยมัน delay น้อยที่สุดซึ่งเอาเป็นว่าหูฟังตัวนี้ผมว่าโคตรครบถ้วนเลยนะเนี่ยถ้าเอาคุณใช้งานหูฟังนะครับแล้วอยากจะย้ายเครื่องตอนแรกต่อกับมือถือเครื่อง A ไว้อยากจะย้ายไปเครื่อง B อยากจะ reset หูฟังใหม่เลยเนี่ยง่ายมากๆเก็บหูฟังไปที่ตำแหน่งเดิมก่อนนะครับแล้วเขาจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้ให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นการ reset ค่าทั้งหมดเลยตั้งแต่เราใช้งานมาเป็นค่าโรงงานเมื่อรวมระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยใช้ได้นานสุดอยู่ที่ 21 ชั่วโมง ซึ่งตัวเคสชาร์จเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 400 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็หูฟังเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ข้างละ 55 มิลลิแอมป์ระยะเวลาในการชาร์จ 0 ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าหากใครมีเวลาน้อยนะครับ ชาร์จผ่าน USB Type C ด้านหลังเนี่ย 15 นาทีใช้หูฟังได้นานถึง 1 ชั่วโมงครับ และสิ่งที่รุ่นก่อนหน้านี้ที่เล่าให้ฟังไม่มีเลยนะครับ ก็คือมีเทคโนโลยีกันละอองน้ำกันละอองฝุ่นในระดับ IPX4 นะครับ ก็คือกันเหงื่อทั่วๆไป กันฝนตกแบบเป็นละอองละอองอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะครับ ใส่ออกกำลังกายนี่สบายสบายเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังง่ายขนาดนั้น
ก่อนจะจากลากันไปก็ขอสรุปปิดท้ายด้วยความเห็นตามนี้ครับสำหรับรุ่น 6506 รุ่นแรกสุดที่เราได้เล่าถึงไปเนี่ยจุดเด่นคือน้ำหนักเบาถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะไม่มีแอปเสียงเนี่ยถูกจูนถูกตั้งค่าถูก set up มาแล้วแต่โดยรวมถือว่าโอเคเลยครับการใช้งานฟังเพลงดูหนังคุยโทรศัพท์และสำหรับรุ่น 8856 เป็นรุ่นถัดมาที่เราได้รีวิวและผมเองก็ชอบด้วยถึงแม้ว่าขนาดของหูฟังจะดูใหญ่นะครับแต่แลกมากับเสียงที่ดีใครที่ซีเรียสด้านเสียงมากๆเนี่ยก็รองรับ Hi-Res Audio ด้วยนะครับไม่ว่าจะฟังผ่านบลูทูธหรือว่าแบบเสียบสายก็รองรับทั้ง2รูปแบบใส่คล้องคอได้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มองว่ามันเทอะทะเกินไปสักเท่าไหร่ก็ใช้ได้ครับยิ่งสำหรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวเนี่ยยิ่งควรมีเลยเพราะว่าตัวนี้ก็มีระบบตัดเสียงรบกวนมาให้โดยที่ราคาเนี่ยก็ไม่ต้องเวอร์ไปจนถึงตัวละหมื่นกว่าบาทก็ได้และปิดท้ายด้วยรุ่นสุดท้ายที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ 3508 เหมาะสำหรับทุกคนจริงๆครับหรือแม้แต่จะเป็นนักธุรกิจที่ใส่หูฟังแทบจะทั้งวันตัวนี้ก็มีจุดเด่นที่น้ำหนักก็เบาเหมือนกันใช้งานก็ง่ายมีแอปเปลี่ยนปุ่มได้เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมรวบรวมเอาข้อมูลที่ได้เอามาเล่าให้ฟังตามนี้เลยครับ
เอาเป็นว่าทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับมีข้อแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆอ่ะในเรื่องของราคาเนี่ยมันไล่ระดับกันนิดเดียวเองคือห่างกันไม่กี่บาทไม่ได้แบบว่าเริ่มต้น1,000แล้วก็เด้งไป 4,000 แล้วก็เด้งไป 8,000 ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากไปหาเอาเองไม่อยากไปพิมพ์ชื่อรุ่นเพราะว่าชื่อรุ่นจำยากคุณสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเพราะว่าผมจะแยกออกมาเป็นแต่ละรุ่นเลยว่ารุ่นนี้ลิงก์นี้รุ่นนี้ลิงก์นี้แปะลิงก์ให้ในฝั่งของแอปพลิเคชัน Shopee นะครับหรือใครอยากจะไปติดตามข่าวสารว่าเอ้ยบริษัทนี้เขาไปออกบูธที่ไหนไปจัดโปรที่ไหนแน่นอนครับบริษัทนี้เขาไปออกอีเวนต์บ่อยแล้วเขาจะมีโปรหน้างานด้วยไปติดตามได้ที่ Facebook DSK Plus นะครับตัว S มี 2 ตัวหรือถ้าเกิดจะค้นหาเอาเองก็ Philips Audio Thailand ได้เลยครับเอาเป็นว่าเราทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องใดคำถามใดที่คุณคาใจอยู่แล้วผมไม่ได้พูดถึงถามเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับหรือเกิดว่าใครดูแล้วไม่มีคำถามเลยอุ้ยคุณนิวเล่ารอบด้านครบทุกเรื่องพิมพ์คำว่าสวัสดีวันเสาร์มาให้หน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและดูคลิปนี้จนจบแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีหูฟังแบบนี้อีกไปแล้วครับสวัสดีครับ